สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.1 ที่รักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูเบิร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาประมาณ 1 สัปดาห์ วันนี้เรามาต่อกันในบทที่ 1 นะครับ ในหน้าที่ 3 นะ ในหน้าที่ 3 นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องเกี่ยวกับ Counting forward and backward นะครับ Counting แปลว่าการนับนะ การนับนะครับ Forward คือไปข้างหน้าและ backward คือถอยหลังนะครับ เพราะฉะนั้น counting forward and backward แปลว่าการนับไปข้างหน้าและถอยหลังนะครับ มาดูกันในเรื่องแรกก่อนนะ count forward นะครับ ก็คือนับไปข้างหน้า ในตัวอย่างนี้นะครับ เขาก็บอกว่า count from smaller numbers to greater numbers นั่นก็คือให้เราเนี่ยนะครับนับจากจำนวนที่เล็กกว่า smaller นะครับ ไปสู่จำนวนที่ greater หรือมากกว่านั่นเองนะครับ วิธีการนับก็เริ่มจากตัวอย่างนี้เลยนะ 0 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึง 10 นะ เรามานับด้วยกันเป็นภาษาอังกฤษนะ เริ่มเลย zero one two three four five six seven eight nine and 10 โอเค ดีมากลูก ต่อไปนะครับ การนับแบบประเภทที่ 2 เขาเรียกว่า count backward หรือการนับถอยหลังนะ ก็ไม่ยาก เขาบอกว่า count from greater numbers to smaller numbers ก็คือให้เราเนี่ยนับนะ จากจำนวนที่ greater ที่มากกว่านะครับ ไปสู่จำนวนที่มีค่า smaller คือมีค่าน้อยกว่า เริ่มเลยนะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ดีมากครับเด็กๆ ไปเรื่องต่อไปกันเลย ต่อไปเป็นเรื่องของ ordering numbers นะ ordering แปลว่าการจัดลำดับ ordering numbers คือการจัดลำดับตัวเลขนะ นักเรียนสังเกตดู ในรูปในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรูปของดินสอ ใช่ไหมลูก ดินสอภาษาอังกฤษเรียกว่า pencil pencil แปลว่าดินสอนะ ถ้ามีหลายด้ามก็เติม s ลงไปก็เป็น pencils pencils นะ ในกรอบสี่เหลี่ยมแรกนี้มีทั้งหมด 6 ด้าม เรียกว่า six pencils นะครับ กรอบที่ 2 มี 8 ด้าม คือ eight pencils และกรอบสุดท้ายมี 3 ด้านคือ three pencils นะ ทีนี้ใน 3 กรอบนี้มาดูที่ 3 ประโยคแรกนะครับ ทางด้านซ้ายมือที่ครูได้วาดกรอบสีแดงนี้เอาไว้นะ เริ่มเลย Eight is greater than three คือ 8 เนี่ยนะครับ มีค่ามากกว่า 3 Eight is greater than six 8 นะ ก็มีค่ามากกว่า 6 ด้วยนะครับ และในที่สุดแล้ว eight is greatest แปลว่า 8 นั้นมีค่ามากที่สุดนั่นเองนะครับ ไปดูทางด้านซ้ายมือบ้างนะ ทางด้านซ้ายเอา 3 เป็นตัวตั้งนะครับ Three is smaller than six 3 มีค่าน้อยกว่า 6 ต่อไป Three is smaller than eight 3 มีค่าน้อยกว่า 8 และสุดท้าย Three is smallest คือ 3 นั้นมีค่าน้อยที่สุดนั่นเองนะ ในตัวอย่างนี้นะครับเขาก็บอกว่า arrange the numbers from the greatest to the smallest หมายถึงว่า arrange เรียงลำดับนะ arrange ให้เราเนี่ยนะครับ ลองเรียงลำดับจำนวนจาก greatest มากที่สุดสู่จำนวนที่ smallest คือมีค่าน้อยที่สุดนะครับ ก็เรียงได้ดังนี้เลยนะครับ eight six แล้วก็เป็น three นะครับ eight เนี่ยคือ the greatest คือมีค่ามากที่สุด and then เป็น 6 เป็น six นะครับ and then คือ three three นี่คือ smallest ในตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ทางด้านขวามือ เขาบอกว่า arrange the numbers from the smallest to the greatest ก็คือให้เราเนี่ยนะครับลองเรียงจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด smallest สู่จำนวนที่มีค่ามากที่สุดก็คือ greatest เริ่มจากน้อยที่สุดคือ 3 นะครับ คือ smallest ไปสู่ 6 นะครับ แล้วก็ไปสู่ 8 คือ greatest นั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับบทที่ 1 ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้าย อันนี้ไม่ยากเกินไปน้องๆหนูๆเรียนรู้ได้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราเรียนรู้จากคุณครูแล้วก็ขอให้เราพยายามจดจำนะลูกนะ เพราะว่าในเรื่องของตัวเลขลำดับต่างๆนี้นะ เราจะต้องใช้ไปจนตลอดการศึกษาของเราเลยนะ ในเรื่องนี้มีชื่อว่า Ordinal Numbers นะ ก็คือตัวเลขลำดับที่ต่างๆนั่นเองนะครับ ลองนับดูนะ จากทางด้านซ้าย from left จากด้านซ้าย to right คือขวา จากด้านซ้ายไปสู่ด้านขวาลองดูนะครับ ลำดับที่ 1 เราเรียกว่า first first หมายถึงลำดับที่ 1 ต่อไปลำดับที่ 2 ล่ะ second second เป็นลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 คือ third third ลำดับที่ 4 fourth fourth ลำดับที่ 5 fifth fifth ลำดับที่ 6 sixth sixth ลำดับที่ 7 seventh seventh ลำดับที่ 8 eighth eighth ลำดับที่ 9 ninth ninth และลำดับที่ 10 คือ tenth tenth นะ นักเรียนสังเกตไหมว่าการนับตัวเลขลำดับต่างๆ มันไม่เหมือนกับที่เราเคยเรียนมาก่อนเลย ที่เราเรียนเนี่ยเขาต้องเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถูกไหมลูก แต่อันนี้คืออะไรกัน first second third จนกระทั่งถึง tenth เนี่ยนะครับ มันคือลำดับที่ต่างๆ อย่างเช่น น้องคนนี้อยู่หัวแถวเป็นลำดับที่ 1 นะครับ เราจะบอกว่าเขาเป็นลำดับที่ 1 ก็ไม่ถูกต้องนะ ต้องบอกว่าเขาเป็น the first นะครับ คือคนที่ 1 นะ คนนี้อยู่ในลำดับที่ 4 ของแถว จะบอกว่า four ก็ไม่ถูก ต้องเป็น fourth นะ เป็นต้นนะครับ หรือในการเรียนของเราเวลาเราสอบ คนที่สอบได้ที่ 1 นะ ที่ 1 เรียกว่า first นะครับ ที่ 2 ก็เรียกว่า second นะ ที่ 3 ก็เป็น third ตามนี้นะครับ หรือว่าอาคารที่มีหลาย ๆ ชั้นนะ ตึกแห่งหนึ่งนักเรียนจินตนาการนะ มีหลาย ๆ ชั้น ชั้นที่ 1 เขาจะไม่บอกว่าชั้น 1 นะครับ เขาจะบอกว่า first floor นะ ก็คือชั้นที่ 1 first floor ชั้นที่ 3 ล่ะ ชั้นที่ 3 เป็น third floor นะครับ เขาจะไม่บอกว่า three floor นะครับ อันนั้นผิดชั้นที่ 3 นะไม่ใช่ เพราะว่าตัวเลขลำดับต่างๆ นั้นเนี่ยนะครับ ต้องใช้ในลักษณะนี้เลยที่ครูได้สอนนักเรียนตรงนี้นะครับ ส่วนตัวเลขที่นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นั้น เขาเรียกว่าตัวเลขจำนวนนับต่างๆ หรือภาษาอังกฤษคือ cardinal numbers นะครับ อันนั้นก็เป็นการนับจำนวนทั่วไป ปลามี 5 ตัว ขนมมี 5 ชิ้นนะครับ หนังสือมี 1 เล่ม เป็นต้น อันนี้นักเรียนลองฝึกท่องดูนะครับ ไม่ยากนัก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ใช้ต่อไปในอนาคตด้วยสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ต่อไปครูจะอธิบายคลิปแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฟัง ลองติดตามดูนะครับ สวัสดีครับ